สวัสดีครับก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ zio GAMER นะครับผม ในคลิปนี้ผมก็จะมาลองคิดสั้นๆนะเพราะว่าทำไมไม่ถึงผู้ติดตามนะผมผมลืมไปหน่อยเพราะว่าฉันย้อนมาที่เดิมนะผมเออแต่มันก็ต้องสนใจนะผมอ่าในคลิปนี้ผมก็จะมาลองดูเพราะว่ามีของใครบ้างที่โปรโมทไปแล้วก็คือฮาชิตะแล้วก็ไอ้นี่ก็เปลี่ยนชื่อซะแล้วเป็น Channel นะครับแล้วก็เกี่ยวกับมีคนดูเยอะมากนะผมอืมแต่สนใจนิดหน่อยนะครับมันทีเพราะว่าผมยังเคยมีคนดูเยอะมากนะครับไอช่องของผมอะแต่วันนี้ทำไมไม่ถึงผู้ติดตามเนี่ยอย่าลืมทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าถ้าถึงผู้ติดตามในช่องของผมอะให้ไปถึงผู้ติดตามด้วยนะครับผมถ้าทุกคนอยากให้อยากให้ดูช่องผมแล้วก็มากดติดตามนะครับถ้าใครไม่ได้ไปกดติดตามแล้วก็ไปกดเดี๋ยวนี้เลยนะครับผมอ่ะก็จะเพียงเท่านี้นะผมถ้าอยากรู้แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับประมาณนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ